นี่นะคะไป นะคะตอนขึ้นตอนลง นะคะไปจะถ่ายตอนจะ
ทางตอนลง
<laughs> เธอเอาแล้ว ตกเหวไปนะคะตกเหวไปนะคะ กิ้งตลุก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 ไม่ไหวนะคะโอ้ยุงกัดว่ะเธอ มันเหมือนยุงตอดอะ
เราก็โดนแกที่คอแดงไปดิเดี๋ยวถ่ายให้
นี่ค่ะ
เท้าไปได้ไหม
เธอก็จะไปแล้วนะคะไปค่ะ คุณกำลังพูดกับแม่สื่ออยู่นะคะ หลังจากที่ ผ่านตรงสะพานที่ในส่วนของการ มัดเชือกมัดแบบว่าคำอธิษฐานแล้วแล้วก็มาเดินขึ้นเขากันนะครับเพราะว่าในการขึ้นเขามีให้เลือก2เส้นทางเมื่อกี้ก็ที่บอกไปก็คือเป็นเส้นทางที่เป็นบันไดขึ้นแบบชันแล้วก็เส้นทางขึ้นเขารอบเขาแบบเรียบนะฮะก็แนะนำว่าแล้วแต่ใครจะเลือกนะคะว่าขึ้นแบบไหนนะฮะ ก็แต่ตอนนี้เลือกแบบเดินทางแบบว่านี้ดีกว่าและตอนนี้นะคะ ซิมไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> อุปกรณ์เยอะจัด <laughs> สมาชิกเป็นไงกันบ้างคะสมาชิกคะสมาชิกคะ <laughs> ไหวไหมคะ แล้ว <laughs> มีไม้เท้ามาด้วย <laughs> อยากมานักเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไปต่อค่ะดูความชันของทางค่ะทุกคน <laughs> อะไรเนี่ยนั่งพักบทสองสลึงอะไรกันคะเนี่ย <laughs> แค่นี้เองนะคะ ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะทุกคนจะมานั่งพักหมดสองสลึงไม่ได้นะคะ ยังหายใจอยู่ไหมข้างล่างยังหายใจอยู่ไหม ข้างล่างนะคะ ไม่รู้ว่ากิ้งหรือยังหายใจอยู่หรือเปล่าไม่รู้ตู้หนึ่งตู้หนึ่งมาแล้วค่ะตู้หนึ่งตู้หนึ่งมาแล้ว นี่นะคะนี่นะคะมาถึงแล้วค่ะ
สุดยอด
<laughs> เหนื่อยไหมคะ เอ้ย เอ้ยไม่ไหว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  ฝั่งนี้นะครับเป็นไงคะ
สบายมากค่ะ
แต่ยังไปก็ไม่ไหวก็ซับแล้วค่ะ <laughs> ไกลหยาบไกลหยาบนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอไว้
กับเรานะครับ
ตอนนี้ก็ลงบันไดมาแล้วนะครับ ทุกท่านครับก็ เพื่อที่จะไปต่อคิว ในการ ไปดูสะพานกระจกนะครับ สาวๆด้านบนก็กำลังแบบหวาดกลัวค่ะหวาดกลัวนะฮะ แต่ว่านิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สบายค่ะ สบายสบายมากค่ะ วิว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  ขอบคุณครับ จานไปหน่อยเถอะ มา
มันมี ด้านริมเอ
มา ท่านละ40 บาทนะคะ ใครมาก็อย่าลืมซื้อนะคะ ตรงนี้ 40 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พูดตรงๆค่ะไม่กล้าเดินไป
วิบวับวิบวับมาก
อย่าเดินริมๆตอนนี้คือบอกตรงไม่กล้า
วิบ <laughs> วิบวับวิบวับมากเลยนะคะ
พี่เหยียบตรงเหล็กนี่ก่อนดิเหยียบตรงเหล็กนี่ก่อน
คือตอนนี้เดี๋ยวขอสเปรย์ฉีดด้วย เข้าใจว่ากลัวความสูงไหม